ครับ
คอนเสิร์ตกับแฟนๆ200 250ไหม
อุ้ยใช้คำว่าคอนเสิร์ตได้ไหมเป็น เรียกว่า showcase แล้วกัน
โอเค
ชื่อว่า Jump Start ครับเพราะว่าคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นคอนเซ็ปต์ที่เหมือนแบบเป็น chapter ใหม่ของในชีวิตพีคด้วย
มันเป็นไงบ้างบรรยากาศ
โหอบอุ่นมากครับอบอุ่นมากแล้วเป็นงานที่ คือเป็นความทรงจำของพีคงานหนึ่งเลยเพราะว่ามันเป็น showcase ครั้งแรกในชีวิตของพีคด้วยแล้วก็เป็น showcase ที่พีครอคอยมานานมากตั้งแต่เด็กเลยภาพที่พีคเคยเห็นตั้งแต่เด็กว่าพีคอยากจะทำมันให้สำเร็จ วันเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมามันก็ได้เป็นภาพที่พีคอยากจะเห็นตั้งแต่เด็กของพีคแล้วแล้วมันก็สำเร็จแล้ว
ตอนได้เห็นภาพนั้นน้ำตาเลื่อนหรือปลื้มหรือ มันผ่านใจยังไงบ้าง
โอ้ มันคือความฝันของเด็กคนหนึ่งอะเนาะตอนพีคอายุตั้งแต่7 ขวบอะครับแล้วพอมาถึงตอนเนี้ยพีค โตมาขนาดนี้แล้วก็รู้สึก ดีใจครับดีใจแล้วก็ เอาจริงๆทุกคนก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีคแฟนๆก็ทำโปรเจกต์ให้กับพีค ก็มีเสียน้ำตาเพราะว่ามันซาบซึ้งแล้วก็เป็นความทรงจำที่ดีมากสำหรับพีคครับ
มันอบอุ่นเนาะตอนได้เห็นบรรยากาศกับแฟน
ใช่อบอุ่นครับแล้วก็ทุกคนน่ะไม่ว่าจะคือพีคไปเช้ามากใช่ไหมทุกคนก็ยังมารอพีคตั้งแต่เช้าเพราะว่างานเริ่มตอนเย็น มันประทับใจมากๆแล้วก็รู้สึกขอบคุณแฟนๆทุกคนมาก
แต่ว่าครั้งแรกมันต้องกดดันเตรียมตัวหนัก
ๆเตรียมตัวหนักครับเตรียมตัวหนักมากแล้วก็รอมา5 ปีเนาะ แล้วมันถึงมาถึงวันนี้ได้อะก็รู้สึกขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆ
แต่คนแฟนคลับก็คือโชคดีนะ250คนกดทัน
โอ้ย
มีเอง
ทุกคนเก่งมากครับคือเอาจริงๆอะสำหรับตัวพี่เองไม่เคยคิดมาก่อนว่ามันจะขายหมดภายในแบบ10 วิอะไรเงี้ยครับ คือเอาจริงๆแค่บัตรขายหมดอะหรือ ขายได้อะพี่ก็ดีใจแล้วแต่อันนี้คือแบบมันเกินคาดสำหรับพี่มาก
ครั้งหน้าจะมี อีกไหม
ๆครั้งหน้าจะมีครับแต่ว่าพี่ก็อยากจะเปลี่ยนคอนเซ็ปต์ไปเรื่อยๆก็หาครีเอทีฟอะไรใหม่ๆ showcase ใหม่ๆให้ทุกคนไม่เบื่อกันเนาะก็อันนี้เป็น showcase ครั้งแรกก็จะมีครั้ง2ครั้ง3ครั้ง4แน่นอน
เริ่มวางแผนไหมเพราะแฟนคลับต้องเรียกร้องแน่นอนเพราะมันมีบางส่วนที่ไม่ทันอะไร
โอ้เอาตอนนี้พี่ขอพักร่างก่อนสักอาทิตย์หนึ่งก็ยังดีครับเพราะว่าทีมงานทุกคนก็อดหลับอดนอนกันมาเยอะเหมือนกันทั้งตัวพี่เองด้วยทั้งครอบครัวพี่เองด้วยแล้วก็ทีมงานทุกคนที่อยู่ support เนี่ยก็ไม่ได้หลับได้นอนกันก็ให้ทุกคนได้พักผ่อนกันอย่างสบายใจกันก่อน
แต่ปลายปีเนี่ยเป็นแบบของขวัญข้ามรอปีใหม่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้เอาจริงๆอ่ะ อาจจะมีเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำ ครับเพราะว่าพีก็ตั้งคือพีได้ spoil เพลงที่พีจะปล่อย ใน showcase นั้นแล้วแหละ แล้วอยากจะปล่อยภายใน quarter ที่4ของ เนี่ย quarter ที่4ของปีนี้ให้ได้
แต่ที่ผ่านมาก็มีเพลงใหม่ด้วยไหมหรือว่า
จริงๆมีครับมีครับจริงๆพี่มีจริงๆเพลง VIP ที่ปล่อยมาเป็นเพลงเมื่อ5 ปีที่แล้ว แล้วจริงๆอ่ะมี5 ปีที่ผ่านมามีเพลงสต็อกเก็บไว้เยอะมากๆซึ่งยังไม่มีโอกาสได้ปล่อยออกมาเพราะฉะนั้นก็อยากจะทำ comeback ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทุกคนรอคอยมาครับ
ที่เราบอกว่าจะพัก แต่ก็จะทำอะไรแบบว่าอยากนอนไปเที่ยว
ครับ นอนครับ
คนนอนอย่างเดียวเลยเหรอ
นอนอย่างเดียวเลยครับตอนนี้คือเอาจริงๆสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ <laughs> พี่ขอนอนก่อนเพราะว่าร่างที่ผ่านมาก็ใช้ร่างหนักมากเหมือนกันทั้งถ่ายละครด้วยแล้วก็ทั้งเตรียม showcase นี้ด้วยครับ
แต่คิวหลังจากนี้ว่างยังว่างอยู่ใช่ไหม
หลังจากนี้อะครับหลังจากนี้พี่ก็บอกว่าพี่โฟกัสงานเพลงอย่างเดียวเลยก่อน แล้วก็ถ้ามีโปรโมทถ้าละครมาช่วงไหนเดี๋ยวทางช่องสามก็น่าจะแจ้งอีกแหละแต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ขอโฟกัสงานเพลงให้เต็มที่เท่าที่พี่จะทำได้ครับ
งานเพลงยังลงมือทำเอง
ใช่ครับใช่ครับก็อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่าพี่ก็ลงมือทำเองทุกขั้นตอนเนาะมันก็กว่าจะ process กว่าจะมาเป็น process สุดท้ายได้อะก็ต้องใช้เวลาเตรียมตัวอยู่พอสมควร ครับ ยังไงก็ฝากด้วยครับไม่ว่าจะเป็นงานผลงานละครหรือว่าผลงานแบบเพลงอะไรก็ตามยังไงก็ฝากด้วยครับ
อย่างกระแสละคร
ครับผม
จบไปแล้วแต่ว่ากระแสความจิ้นความอะไรก็ยังอยู่
โอ้ยก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ถึงละครจะจบไปแล้วก็ยังทุกคนยังจำอศิระกับดุจอัปสรได้เนาะแล้วก็ยังเรียกคุณเพชรกับคุณฟ้ากันอยู่ก็ขอบคุณครับขอบคุณก็ยังไม่จบนะครับยังไม่ได้คืนตัวละครสู่นิยายเพราะว่าเรายังมีพรชีวันที่กำลัง on air อยู่ยังไงก็ฝากพรชีวันด้วยนะตอนนี้ครับผม
กับ showcase ที่ผ่านมาเขาได้ไปให้กำลังใจ
ไปให้กำลังใจครับทั้ง ใครที่ได้เห็นก็จะมีพี่เซนเนาะ พี่คือสามคนพี่ก็จะเรียกว่าแก๊งวุ่นวายเพราะว่า รวมตัวกันทีไรชอบไปป่วนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยฮะอาหารที่อยู่ในกองก็จะหมดเพราะว่าพวกเราสามคนอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีพี่เซนเป็น Special MC ซึ่งไม่ได้บอกใครมาก่อนแล้วก็ มีทั้งมิ้นท์แล้วก็ครอบครัวไปให้กำลังใจแล้วก็ครอบครัวของพี่เองด้วยเหมือนกัน
แต่พี่ไปแฟนเขาก็แบบเลิกจิ้นและดีใจเหมือนกันที่แบบไปร่วมงานด้วยวันนั้น
ครับก็ดีใจครับก็เหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันมานานเนาะเราทำงานด้วยกันมานานแล้วก็ คือก็เป็นกำลังใจในส่วนหนึ่งในงานวันนั้นด้วยเหมือนกัน
อันนี้เราได้ชวนเขาไป
อะไรนะครับ
เราได้ชวนเขาไปหรือว่า
ได้ชวนเขา ล่วงหน้า
ชวนครับชวนไปแล้วก็คือด้วยความที่บัตรอะขายหมดเร็วมาก แล้วจริงๆอ่ะพี่เตรียมที่นั่งไว้ให้หลายท่านมากก็ไม่มีบางทีอ่ะ ผู้ใหญ่บางท่านที่ไม่มีโอกาสได้เชิญหรือว่าได้มาอาจจะต้องขอโทษด้วยแต่ว่างานหน้ามีแน่นอนแต่ว่าคือที่นั่งเต็มจริงๆ ก็พยายาม เชิญคนให้ได้มากที่สุดแล้วใครสะดวกก็สามารถมาได้อะไรเงี้ยครับก็วันนั้นก็ได้เชิญมิ้นไปด้วย กับพี่เซนต์แล้วก็ครอบครัวด้วยเหมือนกันครับ
อ่ะอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์ของเรากับน้องมิ้นหลายๆคนก็แบบจับตามองว่าแบบเอ๊ะดูแบบ สนิทสนมดูหวาน หวานนอกหวานในจอมานอกจออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราก็สนิทกันครับเราสนิทกันจริงๆแล้วก็ หรือคือเรามีไลฟ์สไตล์ที่คล้ายกันเนาะแล้วก็อย่างที่เราแบบทำกันบ่อยๆคือแบบทำบุญเนาะไปทำบุญเพราะรู้สึกว่าการได้ทำบุญมันเป็นอะไรที่เราสบายใจด้วย
รู้สึกยังไงที่คนเชียร์คู่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกยังไงขอบคุณครับขอบคุณเพราะก็ถือว่าคนก็ให้ความรักกับ ทั้งอาศิระและก็ดุจอัปสรด้วยแล้วเขาก็เลยให้ความรักกับทั้งพีคทั้งมิ้นเองด้วยยังไงก็เหมือนแบบ มันคือกำลังใจอย่างหนึ่งในสำหรับคนที่เราทำงานเนาะมันคือแบบมันคือแรงบันดาลใจแล้วก็การที่เราได้รับความรักจากทุกคนมันก็เป็นพลังให้พวกเราด้วย
นอกจอเราคือเพื่อนพี่น้องกัน
ก็เราเป็นเพื่อนสนิทกันครับเป็นเพื่อนสนิทกันไม่ว่าจะเป็นทั้งพีคพี่เซนแล้วก็ทั้งมิ้นเองด้วย
อย่างคนรอบข้างของเราเองก็ค่อนข้างแซวคู่เราเยอะเหมือนกัน
โอ้ไม่เหลือเลยครับ
มันเลยยิ่งทำให้คนคิดว่าเอ๊ะหรือว่า
ไม่เหมือนเพื่อนเราแซวหรือเปล่า
ก็ที่แซวๆก็มีแซวกันเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเราถามว่าถ้าทุกคนมีความสุขเราก็มีความสุขแหละ ก็เหมือนเป็นการให้ความมอบความสุขให้กับทุกคนถ้าทุกคนได้ถ้าเห็นคลิปเราคือไม่ได้อยากรู้สึกกดดันหรือว่าอะไรไม่ได้อยากรู้สึกเปลี่ยนเพราะว่าคือเราเป็นอย่างนี้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็การที่เราทุกคนได้เห็นเราแล้วเขามีความสุขทางเราเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าเราไม่ได้ห้ามเพื่อนใช่ไหมแบบว่าเอ้ยจะหยุดโป๊ะหรืออะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ย
คือก็บางทีก็พูดแบบไม่ต้องพูดบ้างก็ดี <laughs> อะไรแบบเนี้ยแบบ
หมายถึงเพศหรือหมายถึงใคร
ทั้งคู่แหละครับทุกคนเลยอะไรไมกี้อะไรเงี้ยไมกี้กับเทศเนี่ยครับ
สองคนนี้ที่สุดนะ
แต่เขาเลิกรักสุดเลยนะสองคนเนี้ย
เออโลกล่าสุด
เขาคือเขาด้วยความที่สนิทกับพี่แหละคือเราเป็นแบบว่าเอาจริงๆแบบในอินเตอร์กันเราพูดภาษาอังกฤษกันอะไรเงี้ยครับน้องๆก็น่ารักครับน้องๆก็น่ารักแล้วก็มียุมหัวเตะเตะเลี้ยงกันด้วยลำแข้งบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็ ไม่มีอะไร
แต่เราก็ไม่เขินใช่ไหมคะเวลาที่คนอาจจะต้องจับตามองเรามากขึ้นเวลาที่เราอยู่กับคนอื่น
เอาพูดตรงๆเขินไหมครับเขินก็คือในทั้งตัวแฟนคลับเองด้วยอะไรเงี้ยครับพอพี่จะเปลี่ยนชื่อด้อมแล้วเป็นด้อมเฮ้ย เพราะทุกครั้งที่แบบเราอยู่ด้วยกันบางทีเขาจะชอบเฮ้ย อย่างเงี้ยซึ่งบางทีพี่อาจจะเปลี่ยนด้อมแล้วไม่ใช่ชื่อโอเชียนหรือว่าอะไรชื่อด้อมเฮ้ย ครับ แต่
มันจะมีโอกาสสนิทไปมากกว่าเพื่อน
การพัฒนาค่ะ
ก็ จริงๆทุกคนบอกหมดแล้วว่าเป็นเรื่องของอนาคต พี่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่ายังไงก็ให้มันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันแต่ว่านะตอนนี้แบบสบายใจแล้วนะตอนนี้มันดีแบบนี้อยู่แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องสบายใจต่อไปดีกว่า
แล้วถามคอนเสิร์ตนิดนึง
ได้เลยครับ
ซ้อมอ่านว่าคอนเสิร์ตที่รู้กัน
ดวงใจเทวพรหมเนาะครับ
เป็นไงไหมเป็นไงได้ซ้อมไปแล้ว
ก็คอนเสิร์ตตอนนี้ก็ชื่อว่าเทวพรหม fan con after party เนาะอาจจะทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงชื่อ fan con เพราะว่าคือการเป็น fan meet แล้วก็คอนเสิร์ตในเวลาเดียวกันเพราะฉะนั้นก็จะแบ่งแยก part ครับสำหรับพีก็ มีโจทย์ของตัวพี่เองอยู่แล้วว่าเป็นยังไงแล้วก็มีโจทย์สำหรับเพลงหลายๆเพลงแน่นอน spoil อะไรมากไม่ได้เดี๋ยวโดนทืบ ครับผม
เดี๋ยวแฟนๆจะได้เห็น
บอกว่า spoil หมดแล้วนะ
เอา spoil หมดแล้วครับ spoil แล้วว่าอะไรบ้าง
ไม่บอก
ไม่บอกด้วย พี่จะบอกว่าทุกคนมีเต้นครับ แล้วทุกคนมีร้องเพลง และ
อันนี้รู้แล้ว
มีเสียงเพลงพี่ spoil ได้แค่นี้เพราะไม่รู้ spoil ได้มากขนาดไหน
มีสลับตรงสลับคู่กันไหมอะไรอย่างเงี้ย
สลับคนสลับคู่ไหมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าก็มีโชว์ใน part ของที่ทุกคนจะได้อยากจะได้เห็นกันแน่นอนครับทุกคนอยากเห็นอะไรจะได้คือในละครทุกคนได้เห็นเราในฐานะตัว แสดงเนาะในฐานะตัวละครแต่ว่ามาในวันเนี้ยจะเป็นตัวเราที่สมมติเป็นพีคพีคก็เป็นพีคในบนเวทีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ยังไงก็ฝากด้วยครับได้เห็นเอาจริงๆพีคขอพูดในโชว์ของพีคแล้วกันเพราะไม่รู้ว่าสามารถพูดใน part ของคนอื่นได้มากขนาดไหนสำหรับพีคเองก็ มีอะไรมา spoil ให้ทุกคน แล้วก็ถ้าทุกคนอยากจะเต้นคือทุกคนได้เห็นพีคเต้นแน่นอนครับ
อย่างคู่เราอ่ะคู่อย่างไปที่และคู่อยู่หัวคู่เราคู่อะไร
ยุมหัวเหมือนกันครับ
เหรอ
แต่ยุมหัวแบบโตอายุเยอะกว่า
อ๋อ เขาแบบพ่อแม่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยไหม
ก็ ไม่รู้สิก็อาจจะประมาณนั้นอะไรกันก็ติดตามกันแล้วกันครับแต่ว่าตอนนี้บัตรก็โซเอาแล้วเนาะก็ใครที่พลาดโอกาสไม่เป็นไรนะครับก็คือยังมีบัตรที่ยังเป็น live stream หรือว่าดูย้อนหลังได้อีกยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ใน CS3 CS3 Thailand หรือว่า3 Plus ครับสามารถดูได้เลยครับ
ตอนนี้ก็คือยังไม่พักเนาะ จากคอนเสิร์ตนี้ก่อนค่อยพัก
นั่นแหละครับพี่เลยบอกว่าพี่ขอพักร่างสักอาทิตย์หนึ่งก่อนอะไรเนี่ยครับแล้วก็เดี๋ยวลุยคอนเสิร์ตของช่องก่อนแล้วก็ ค่อยลุยของตัวเองต่อ อะไรแบบนั้นแต่ว่า
ไม่ได้พักนะ
ก็น่าจะหาเวลานอนในรถอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีเวลาก็อยากจะพักผ่อนสักนิดนึงครับแต่ว่าก็ถือว่าวันเนี้ยถ้าใครอยากพักผ่อนก็มาร่วมงาน Espresso ได้เลยครับ
นี่ขายของไป
โอเคนะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ